คือเมื่อกี้ตอนที่ผมขี่รถเอาเจ้าแมวดำนะครับไปเติมลมยางกับ ไปอ่าขี่วอร์มแบตซะหน่อยก็คือไปเจอ ตอนแรกก็นึกว่าอะไรดำๆนึกว่าแบบเศษขยะตกตรงกลางทางนะไม่ใช่นะเป็น แมวโดนเหยียบนะครับ โอ้ ก็แบบเราเห็นแล้วมันสลดเนาะ ก็ไม่นอนอย่างนั้นเดี๋ยวรถก็มาเหยียบเราอีกเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บเก็บน้องไปหาที่ฝังนะครับ แล้วก็เอาถุงมาถุงพลาสติก พอดีถุงถุงพอดีถุงดำอยู่บ้านไม่มีครับก็เลยได้เอาถุงธรรมดาสีฟ้าเอา เนี่ยอยู่กลางถนนเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่กลางถนนเลยอ่ะ โหโดนเหยียบซ้ำอีกมั้งเนี่ย โอ้ตายตาย เนี่ยสีขาวดำเลย โอ้ น่าตัวเมียนะ สงสารนะ หมาก็เห่าอีกโอ้ตาย โอเค จะไปหาที่ฝังอีกทีเดี๋ยวจะรอให้เช้าก่อนนะครับ เช้าก่อนเดี๋ยวผมไปหา เดี๋ยวเช้าๆก่อนเดี๋ยวจะมาขุดหลุมฝังศพให้นะ นี่ดีไม่โดนพวกรถพ่วงเนี่ยขี่มาเหยียบเอานะครับเนี่ย สงสาร ครับก็ตามที่พูดไว้นะครับก็ตอนนี้ก็ช้าละ เดี๋ยวผมจะไป เอาน้องไปฝังเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่ขุดดินอีกทีนึง เดี๋ยวคิดว่าน่าจะฝังข้างต้นไม้ใหญ่สักต้นนะครับ เอา โอ้ยติดมานำอย่างเนาะ โอเคตรงนี้น่าจะได้ มาขุดตรงนี้เลย ตรงนี้น่าจะได้ครับเดี๋ยวลองขุดตรงนี้ดูเลยแล้วกัน เอาเป็นตรงนี้เลย โอเคก็ ฝังน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปไปดี ก็ผมก็มาฝังเลยนะครับ เพราะว่า สงสารนะครับ ดีกว่าปล่อยไว้ให้แบบโดนรถเหยียบจนเละเทะหมดนะครับ เอามาฝังดีกว่า โอเคก็ ถ้าใครเจอแบบสมมุติซากสัตว์ที่พอที่ตัวเองจะ รับผิดชอบได้นะครับ ก็ ช่วยช่วยกันนะครับ ดีกว่าแบบถ้าปล่อยให้แบบ สมมุติน้องหมาน้องแมวเงี้ยโดนรถเหยียบ ก็เป็นเศษเนื้อเต็มถนนนะครับ เราก็ถ้าเราเจอแบบยังเป็นตัวอยู่ แบบ คิดว่ายังพอช่วยได้ก็เก็บมา ก็เก็บเขามาฝังก็ได้นะครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน ขุดดินฝังศพแมวนะครับ เหนื่อยอยู่ โอเค